นายเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์เอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์เปิดเผยถึงสถานการณ์ในประเทศยูเครนและภารกิจช่วยเหลือคนไทยในยูเครนว่ามีคนไทยอาศัยในยูเครนทั้งสิ้น 255 คน ส่วนใหญ่อยู่ในเมืองเคียฟ 148 คน ส่วนที่เหลือกระจายไปตามเมืองต่างๆ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตได้มีการติดตามสอบถามอย่างใกล้ชิดผ่านช่องทางไลน์และเทเลแกรมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่อง และทราบว่าทุกคนอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามสถานเอกอัครราชทูตได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือจากรัฐบาลของทั้งไทยและยูเครนเพื่อวางแผนในการอพยพคนไทยอย่างเต็มที่โดยเบื้องต้นสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอได้ส่งคนไทยออกจากประเทศยูเครนไปยังกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์และกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนียได้แล้ว 99 คน และจะเคลื่อนย้ายไปยังเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีเพื่อเดินทางโดยสายการบินพาณิชย์เส้นทางตรงกลับไทยคาดว่าชุดแรกจะเริ่มเดินทางได้วันนี้และจะถึงประเทศไทยช่วงเช้าวันที่ 2 มีนาคมก่อนเข้าสู่ระบบการกักตัวตามมาตรการสาธารณสุขที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีต่อไป
เป้าหมายของเราคือให้คนไทยเนี่ยได้กลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุด ดังนั้นแผนของเราเนี่ยก็คือว่าจะจัดให้คนไทยเดินทางโดยเครื่องบินของการบินไทย ถึงแม้ว่าการบินไทยจะไม่มีบินตรงนะครับ ก็คือจากโปแลนด์จากวอร์ซอเนี่ยบินไปถึงกรุงเทพเลยไม่มีนะครับ แต่เราก็จะไปต่อในที่ใกล้ที่สุดสะดวกที่สุด หลังจากนั้นก็จะบินจากทางนั้นเนี่ยไป ซึ่งแนวโน้มที่เรามองไว้ขณะนี้นะครับกำลังประสานงานกับทางกรมการกงสุลอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คือที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แล้วก็ต่อจากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเข้ากรุงเทพเลยครับ
เอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอกล่าวด้วยว่าในส่วนของคนไทยที่ยังตกค้างในเมืองต่างๆของยูเครนโดยเฉพาะที่เมืองคาเคียฟซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศรัสเซียสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงโดยมีคนไทยประมาณ 14 คนยังไม่สามารถอพยพออกมาได้แต่ยืนยันว่าทุกคนยังปลอดภัยดีส่วนเกณฑ์การเดินทางเข้าประเทศไทยในรูปแบบ Test and Go จากการปรับมาตรการใหม่เริ่มต้นในวันนี้โดยมีขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass โดยจะใช้เวลาในการพิจารณา 3-7 วัน ตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ผลตรวจภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยผ่านจุดตรวจและเดินทางไปยังโรงแรมด้วยพาหนะโรงแรมในรูปแบบซิลรูทตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ในวันแรกและรอผลตรวจที่โรงแรมและตรวจ ATK Self Test ด้วยตัวเองในวันที่ 5 หรือ 6 และรายงานผลตรวจผ่านช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดทั้งนี้ย้ำผู้เดินทางต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและได้รับอย่างน้อย 14 วันก่อนเดินทาง จุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน